สวัสดีครับ ท่านผู้ดู มื้อนี้มือใหม่เห่อรถไถ พามาเบิ่งตะเว็นตกภูแล้วครับ ที่จริงเขาไปแล้วล่ะ เขาตกไปแล้ว ตะวันตกภูครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นภู ภูเขียวนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวครับ อันนี้ก็ทุ่งนา ไถด้วยรถไถเดินตาม พอรถไถใหญ่ลงแล้วมันมันล่มครับ ฉะนั้นเราจึงบำรุงรักษารถไถเดินตาม เพื่อที่จะใช้ไถในปีต่อไป นี่คือตะเว็นตกภู เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว จั่งซี้ล่ะครับ วิถีคนชาวไร่ชาวนา อยู่ป่าอยู่ดง สิ่งที่สิหลีกหนีจากเขาบ่ได้ก็คือรถไถเดินตาม รถไถเดินตามเนี่ยมันสิบ่ มันสิบ่ล่มครับ มันสิบ่ล่ม รถไถใหญ่ลงมันล่มครับ จึงมีการพัฒนารถไถเดินตาม ย้อนมาเบิ่งตะเว็นตกภูอีกเนาะ ทุ่งกะมังครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ทุ่งกะมัง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับ โอ้ อากาศดีครับ อยู่ไร่อยู่นา จั่งใดเราเกิดมาเราก็อยู่ไร่อยู่นา เทปนี้ก็มีนาให้เบิ่งนะครับ บ่แม่นเอ่อมือใหม่เห่อรถไถบ่แม่นสิเอาแต่รถไถให้เบิ่งนะครับ ทุ่งนาก็มีให้เบิ่ง ไถด้วยรถไถนาเดินตามไปซั่นติเนาะ มันแท้สูง คันแท้สูง บรรยากาศพลบค่ำ สิเบิ่งแต่รถไถนาเดินตามก็ย้านเซ็ง ก็เลยมีไฮ่มีนาให้เบิ่งนำ บางหันเขียดขี้นาฮ้องอยู่เด้ เห็นเฮามายืน เห็นเฮามายืน เงียบเลย อันนี้สาม สามมื้อเข้าพรรษาเนาะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ตั้งขึ้นแล้วครับ ไอ้ที่เป็นห้อยๆนั่นคือรถรถไถใหญ่ครับ แล้วก็เฮ็ดให้ข้าวบ่ออก จำเป็นต้องใช้รถไถน้อยครับ ต่อไป เพราะรถไถใหญ่เฮ็ดให้ข้าวบ่ออก เป็นเป็นเลนครับหม่องจั่งซั้นนะ เป็นเหยียบฮอย ปีนี้ปีนี้เขาเจ้าปรับนาเป็นจั่งใดก็บ่จักคือกัน ขอบคุณที่ท่านครับ ขอบคุณทุกท่าน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มือใหม่เห่อรถไถ